ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ หลวงพี่ชื่อพระมหาอภิเชษฐ์มุทุจิตโตนะ ได้มีโอกาสได้มาที่นี่นะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ได้มีโอกาสได้มาบุกเบิก โดยได้รับหน้าที่ที่ทางพระอาจารย์ได้มอบหมายให้มา สิ่งแรกที่หลวงพี่เองตั้งใจเพื่อจะทำก่อนเลย ก็คือเขตสีมา หรือว่าเป็น ในทางพระวินัยก็คือเป็นโบสถ์เอาไว้เพื่อทำสังฆกรรม ในการลงพระปาติโมกข์ในการเข้าพรรษา หรือภาวนาออกพรรษา แล้วก็เลยมาหาอาคารว่าอาคารไหนจะเป็นเขตสีมาที่จะทำสังฆกรรมได้บ้าง ก็มาเห็นอาคารหลังนี้ ซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้หลวงพี่ทำงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย กับคณะสงฆ์ได้ลงตัวตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ หลวงพี่เองเมื่อปรารภว่ามาถึง ก็มาปรับพื้นที่แห่งนี้นะเราจะเห็นว่าพื้นที่แห่งนี้ ที่เราเห็นเนี่ยดูสูงนะแต่จริงๆ ก่อนมาเนี่ยหลวงพี่มันต่ำกว่านี้ต้องเอาดินมาถมก่อนกว่าจะมาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ พอมาอยู่ที่นี่เนี่ย ก็ได้มาทำสิ่งเหล่านี้ แล้วในวันที่ 10 กรกฎาคมได้อาราธนานะ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด หรือพระเดชพระคุณ นะพระเทพรัตนากร เจ้าคณะจังหวัดนะในสมัยนั้นและก็ปัจจุบันก็ท่านก็เป็นพระธรรม รัตนมงคล ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนากรเนี่ยท่านสนิทกับหลวงพ่อสะอิ่ง หรือว่าในสมัยนั้นก็คือพระเทพสุวรรณโมลี ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเมตตาได้มาสวดให้เป็นพื้นที่ทำสังฆกรรม และก็มีเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะจังหวัด2องค์คือพระยานไตรโลก และก็พระเดชพระคุณพระเมธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยท่านให้รองเจ้าคณะจังหวัดคือพระเดชพระคุณพระเมธีวราภรณ์ให้มาดูเองเลย ทั้งเรื่องการสวดถอนสวดผูกท่านให้มาดูขั้นตอนทุกอย่างเลย แล้วก็นะ ได้ใช้งานตลอดเลย นะ เราเห็นโบสถ์นี้นะก็ นี่ที่เป็นเสาเนี่ยเสาสีมาเนี่ยเป็นเสาหินทรายเอามากลึงนะที่เราเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเอามา หล่อนะนี่คือกลึงหินทรายหินเป็นแท่งเลยมากลึงแล้วก็เป็นเสาสีมาทั้งหมด8ต้น เราทำขึ้นมาเอาไว้ทำสังฆกรรมหลวงพี่มองว่าการที่ ได้มาจุดเริ่มต้นตรงนี้ ทำให้การทำงานพระศาสนาเนี่ยได้ก้าวหน้าไปแต่ละขั้นก็เพราะว่า มีโบสถ์แห่งนี้แหละตั้งแต่หลวงพี่มาอยู่และก็ตรงนี้เป็นเขตสีมาก็ใช้จุดนี้เป็นจุดทำสังฆกรรมจุดเดียว ไม่มีการเปลี่ยนเลยตลอดตั้งแต่ปี57ถึง65ก็ผ่านมาแล้ว นะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 9 และต่อไปก็จะเป็นที่สวดมนต์นั่งสมาธิของโครงการบวชเรียนภาษานานาชาติ ซึ่งจะมีชาวต่างชาติเข้ามาใช้งานตลอดแม้ว่าจะหมดภาระจากความเป็นโบสถ์แต่ยังมีภารกิจก็คือเป็นที่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิต่อไป ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นประวัติศาสตร์ของทุกอย่างของบางบานเริ่มต้นที่นี่ เมื่อเราได้ฟังที่มาของ โบสถ์หลังนี้แล้วว่าเราได้ใช้งานมา 70 กว่าครั้งเนี้ย เราไปดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างมีที่มาเป็นอย่างไรเราจะได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกัน เข้ามาในพื้นที่โบสถ์แห่งนี้แล้ว เราก็จะเห็นว่าพื้นที่โบสถ์ของเราก็เรียบง่ายนะไม่มีอะไรมากก็เป็นห้องโล่งๆธรรมดาเนื่องจากว่าเราใช้อาคารหลังเก่าซึ่งมีอยู่แล้วเรามาปรับปรุงใหม่ แต่ว่าปรับปรุงอะไรบ้างก็มีปูกระเบื้องมีทำสีใหม่แล้วก็ติดแอร์ซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีและแอร์ก็เราก็เก็บมาจาก นะอาคารอื่นๆที่เรามีก็ต้องมาดูว่าภายในโบสถ์มันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็เลย เห็นว่าที่อยุธยาเราเนี่ยเป็นแหล่งไม้สักนะเดี๋ยวเราไปดู ต่างไม้สักกันว่าเป็นยังไงนะ ถ้าเราเห็นทั่วๆไปมันก็จะคล้ายๆกันนะ หลวงพี่เองเนี่ย เคยเห็นเวลาต่างในที่ต่างๆจะมีปัญหาคือเวลาพระขึ้นทรงปาฏิโมกข์เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยขนาดตัวไม่เท่ากัน หลวงพี่เลยมาดูว่าโอเคเต็มที่นี่เท่าไหร่ก็เลยออกแบบใหม่ ให้พื้นที่กว้าง แล้วก็กว้างยังไงบ้างง่ายต่อการพลิกตัว สลับขาง่ายต่อการวางของใช้แก้วน้ำทิชชู่ให้อยู่ในที่เดียวกันเลยโดยไม่ต้องมีต่างอย่างอื่นมาลองเลย พื้นที่แห่งนี้โบสถ์แห่งนี้ก็คือเป็นที่สวดมนต์นั่งสมาธิของพระภิกษุสามเณรที่มาบวชในโครงการ บวชเรียนนานาชาติถือว่าเราปิดประวัติศาสตร์เป็นโบสถ์แต่เราไปเปิดประวัติศาสตร์ใหม่ เพื่อรองรับพระภิกษุสามเณรเพราะเนื่องจากว่า ในช่วงปีที่ผ่านมานะพระเณรลงทางสังฆกรรม ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย200 กว่ารูปจึงทำให้พื้นที่นี้เต็ม ล้นออกไปข้างนอกเลย นะพระอาจารย์ท่านเมตตาปรารภ สร้างโบสถ์ใหม่ ที่อาคารใกล้ๆกับหอฉันซึ่งพวกเราทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในบุญใหญ่นี้พร้อมเพรียงกัน ขอเชิญทุกท่านมาปิดแผ่นทองมาร่วมประดิษฐานลูกนิมิตในวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ที่จะถึงนี้ขอเจริญพร